คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา ผู้ทรงประทานชีวิตใหม่อย่างอัศจรรย์แก่ข้าพงหลาย ตามแผนงานของพระองค์ที่ทรงวางไว้ในแต่ละคน ข้าแต่พระเจ้า พระที่นั่งของพระองค์ดำรงเป็นนิจและเป็นนิจ ฐานพระกรของพระองค์เป็นฐานพระกรเที่ยงธรรม พระองค์ทรงรักความชอบธรรมและทรงเกลียดการอธรรม ในพระองค์นั้นไม่มีเงาความปรวนแปร พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระคุณซ้อนพระคุณ พระองค์ไม่เคยหวงสิ่งดีอันใดไว้เลย จากผู้ที่เชื่อฟังพระดำรัสของพระองค์ พระเจ้าทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ทรงตรัสตักเตือนไว้ว่า จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า เราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางประชาชาติ เราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก พระเจ้าจอมโยธาทรงสถิตกับพระองค์หลาย พระเจ้าของยาโคบทรงเป็นที่ลี้ภัยของคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับแผนงานในความรอด ซึ่งทรงเมตตาจัดเตรียมให้แก่ทุกๆคนที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า ยามใดที่ข้าพงหลายละเลยไม่สนใจในการภาวนาพระคำของพระองค์ ไม่ขมักเขม้นในการอธิษฐาน จนกระทั่งได้ปล่อยตัวปล่อยใจไปกับความต้องการของเนื้อหนังตนเอง มีความโลภอยากจะได้ในสิ่งที่ไม่สมควรจะได้ และอยากจะเป็นนี่เป็นนั่นตามความคิดของตนเอง จึงเป็นเหตุให้ตกจากระดับอันควร ก่อคดีบาปที่น่าละอายต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิด ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอพระองค์ทรงนำให้ข้าพงหลายกลับสู่สภาพดี รับการฟื้นฟูจิตวิญญาณ ด้วยพระคำของพระองค์ทุกๆวันด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงรื้อระบบการบริหารจัดการในทุกๆคริสตจักร ที่ผู้นำไม่สัตย์ซื่อในการดูแลและเลี้ยงดูแกะของพระองค์ และขอพระองค์ทรงเปิดเผยสำแดงให้เห็นถึงยุทโธบายของพญามารที่มันได้เข้ามาแทรกแซงพระกิจของพระองค์ในทุกๆคริสตจักรทั่วโลกอยู่ในเวลานี้ โอ้ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงปลดกษัตริย์ซาอูลออกจากการเป็นกษัตริย์ของชนชาติอิสราเอลฉันใด ขอพระองค์ทรงปลดผู้เลี้ยงรับจ้าง ผู้อภิบาลหน้าซื่อใจคดที่แฝงตัวเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์จากแกะของพระองค์ออกไปให้หมดสิ้น และขอพระองค์ทรงแต่งตั้งคนงานที่สัตย์ซื่อ ผู้เลี้ยงอาชีพที่มีหัวใจเหมือนพระทัยของพระเยซูคริสต์เข้าดูแลในงานพระกิจต่างๆของพระองค์ เพื่อจะได้ขยายอาณาจักรปุริตหลวงของพระองค์ไปทั่วทุกมุมโลกพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน